สนุกสนานเพลิดเพลินกับครูเบสพร้อมเครื่องดนตรีเยอะแยะมากมาย โน้ตตัวแรกคือโน้ตตัวเรถูกไหม อ่ากดเรไว้ ตัวที่สองคือซอน อ่าเสียงซอนได้ไหม ตัวที่สามก็ซอนเหมือนเดิม อ่ากดนิ้วซอนไว้นะ ตัวที่สี่ก็ซอน แล้วก็เป็นตัวลา แล้วก็เป็นตัวที แล้วก็ตัวสุดท้ายที่สั้นๆ ก็คือตัวทีนั่นเอง มันเรียงกันเลยเป็นเลซอนซอนซอนลาที ที อ่าเตรียมตัวนะ คุณจะเป่าให้ฟังก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยเป่าตามหนึ่งสองสามไป อ่ามันที่นิดเดียวเพราะมันจะเข้าประโยคต่อไป จะหวังอะไรให้มากมาย ใช่ไหมล่ะเนื้อเพลงอ่ะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะแต่ยังไม่คำว่าหวังเลย มันร้องมานิดเดียว มันเป็นห้องที่สองเนาะอ่าเตรียมตัวเป่า หนึ่ง หนึ่งสองสามไป ได้ไหม อ่ะครูใช้กีตาร์ดีกว่า เพราะว่าครูจะได้ท่องด้วย ครูจะได้ท่องด้วยเนาะ อ่ะมาเตรียมตัวหนึ่งสองสามเอาเตรียมตัวเป่ากดตัวเลไว้หนึ่งสองสามไป เลซอนซอนซอนลาที ที ได้ไหม อีกครั้งนะหนึ่งสองสามไป เลซอนซอนซอนลาทีและสองสามสี่ที อ่าถ้าเราท่องเลขไว้ในใจอ่ะครูจะท่องเลขให้ฟังนะ เอาใหม่แล้วก็เราก็เป่าไป หนึ่งสองสามไป หนึ่งสองสามสี่และ สองสามสี่และ ได้ไหม อ่ะครูท่องเป็นโน้ตนะ ครูท่องเป็นโน้ตเตรียมตัวเป่า หนึ่งสองสามไป เลซอนซอนซอนลาที ที อ่าจบเท่านั้น ทีนี้เรามาต่อห้องที่สามกับสี่ โอ้โห กว่าจะได้เนาะสักสไลด์ จะหมดคาบแล้ว อ่ะ ไอทีที่มันเป็นที่เดียวอ่ะ ที่เป็นและอ่ะ มันจะต่อจากห้องที่สามกับสี่เลยนะ ถ้าเกิดว่าครูท่องโน้ตมันจะเป็นอย่างนี้ ทีโด ทีลา ทีลา ซอน อ่า เพราะฉะนั้นอ่ะ ไอที่สั้นๆอ่ะ มันจะต่อกับห้องที่สามกับสี่ มันไม่ได้เป็นประโยคของห้องที่หนึ่งกับสอง แค่มันอยู่ในห้องที่สองแค่นั้นเอง มันเป็นตัวเชื่อมเข้ามาเนาะ ทีนี้เรามานับเป็นตัวเลขเหมือนเดิม อ่า ห้องที่สาม หนึ่ง สอง เนี่ย มันก็คือเป็นโน้ตได้ปกติเลย คือตามที่เราตบมือเลย หนึ่ง สอง และ เห็นไหม ตอนแรกเราก็เล่นโน้ตนะ หนึ่ง สอง และ นั่นก็คือตัวโน้ต แล้วมันมีเครื่องหมายเชื่อมอีกแล้วเห็นไหม หลังจากนี้เราจะเจอเครื่องหมายเชื่อมแบบนี้เยอะมาก พูดง่ายๆว่าโน้ตตัวคำว่าและ แล้วก็มันมีเชื่อมไปอ่ะ โน้ตตัวต่อไป เราไม่ต้องท่อง มันคือโน้ตตัวเดียวกัน เราเล่นครั้งเดียวไปเลย มันก็จะเป็นหนึ่ง สอง และ สี่ และ แต่ว่าตอนที่เราเงียบไปอ่ะ เราต้องตบมือ ก็จะเป็นหนึ่ง สอง และ สี่ และ ได้ไหม ลองดูนะ ลองท่องหนึ่ง สอง และ สี่ และ สอง และตบ สี่ และตบ ไอตัวตบอ่ะ เราเก็บไว้ในใจ เอาใหม่นะ หนึ่ง สอง สาม ไป หนึ่ง สอง และตบ สาม และตบ แต่ว่าตบเราไม่ท่องแล้วนะ เดี๋ยวเอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม ไป หนึ่ง สอง และ สาม และ ได้ไหม อ่า แล้วก็จะไปจบในห้องที่สี่ ที่เป็น สอง สาม สี่ สอง สาม สี่ นั่นก็คือ เราเล่นโน้ตแค่ตัวเดียวนะ แล้วเราต้อง สอง สาม สี่ หนึ่ง เราข้ามไปแล้วถูกไหม หนึ่ง สอง และตบ สาม และตบ ตบครั้งที่สองก็คือหนึ่งแล้ว สอง สาม สี่ หมด ห้อง สามกับสี่ เอาใหม่นะ หนึ่ง สอง และตบ สาม และตบ สอง สาม สี่ อันนี้คือวิธีการอ่าน ทีนี้ถ้าเปลี่ยนเป็นโน้ตล่ะ ก็จะเป็นโด ทีลาตบ ทีลาตบ ซอน สอง สาม สี่ สอง สาม ซอน สาม สี่ เพราะสองมันตรงกับซอนถูกไหม อ่า เอาใหม่นะ ก็จะเป็นโด ทีลาตบ ทีลาตบ ซอน สาม สี่ อ่า ไอ้สามสี่นี้ครูจะไม่ท่องแล้วนะ จะลากเป็นยาวยาวไปเลยนะ เอาใหม่นะ โด ทีลาตบ ทีลาตบ ซอน อ่า อีกครั้งนะ ทีนี้ครูตัดคำว่าตบออกแล้วนะ ตบนี้เราต้องท่องในใจอยู่แล้ว โด ทีลา ทีลา ซอน ตัดคำว่าตบออกไป อีกครั้งนะ สามไป โด ทีลา ทีลา ซอน ได้ไหม อีกครั้งนะ โด ทีลา ทีลา ซอน อ่า ทีนี้เตรียมตัว เอาขลุ่ยขึ้นมา กดไปที่โด โดสูงนะ แล้วก็ทีลา ทีมันก็อยู่ข้างบนใช่ไหมล่ะ แล้วก็ลาก็ปิดนิ้วลงมา แล้วก็ทีลาอีกครั้งหนึ่งดูไหม แล้วก็ซอน มันเรียงกันเลย โด ทีลา ทีลา ซอน อ่า ทีนี้ ครูขอไปเอาโน้ตจากห้องที่สองมาหนึ่งตัว ก็คือโน้ตตัวทีใช่ไหม ที่ครูบอกว่ามันเชื่อมเป็นประโยคที่สองอ่ะ ปวดตาแล้วบางคนโอ้ยเรียบร้อยตายแน่ๆเลยวันนี้เจอเรื่องเครียดแต่เช้าเลย ยากมากเลยใช่ไหม อ่า มันต้องยากสมกับเป็นเพลงสอบไง นี่เอาเพลงช้ามาแล้วนะ ถ้าเจอได้เป่าเพลงเร็วนั้นจะตายแน่นอนเนี่ย ไม่มีทางกดทันหรอก อ่า ก็เลยเอาเพลงช้ามาไง ที่ทุกคนบอกว่ามันง่วงไง เพราะว่ามันเป็นเพลงช้า ถ้าเอาเพลงเร็วมาตายบอกเลย เป่าไม่ทันหรอก อ่า ทีนี้มันก็จะเป็นทีโดทีลา ทีลา ซอน ถ้าท่องเป็นโน้ตนะ ทีโด ทีลา ทีลา ซอน เดี๋ยวครูเป่าให้ฟังนะ สามไป จะหวังอะไรให้มากมาย ถ้าตามเนื้อเพลง ประมาณนั้น อ่า เตรียมตัวเป่า ทีโด ทีลา ทีลา ซอน อ่า เตรียมตัวเป่านะ หนึ่ง เอาขลุ่ยขึ้นมา ทีโด ทีลา ทีลา ซอนนะ เอาเตรียมตัว หนึ่ง ทีโดนะ เริ่มจากทีนะ ทีโด ทีโด ที ทีโด ทีลา ทีลา ซอน เอาเตรียมตัวนะหนึ่งสองสามไป ทีโด ทีลา ทีลา ซอน ได้ไหมอีกครั้ง สาม ไปทีโด ทีลาทีลาซอน อ่า ทีนี้ เดี๋ยวขอหยุดแชร์ก่อน บางคนก็คือ ถ้าเกิดว่าครูไม่ให้เห็นนิ้วก็คือไม่ไม่รู้เลยอะว่าเป็นยังไงถูกไหมอ่ะดูที่หน้าครูปักหมุดที่หน้าครู อ่ะที ถูกไหม ที โด เอาใหม่ กดตามที โด ที ลา ที ลา ซอน เอาอีกครั้งหนึ่ง ที โด กดตามที ลา ที ลา ซอน ได้ไหมนี่ครูเอาเพลงที่นิ้วมันเรียงเรียงกันแล้วนะแบบโน้ตซ้ำๆเรียงนิ้วขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาแบบที่นิ้วมันสลับกันมั่วซั่วแล้วนะ นี่เพลงนี้ง่ายถือว่าค่อนข้างง่ายแล้วนะ อ่ะเอาใหม่ ที โด ทีลาทีลาซอน อ่า ถ้าตั้งแต่แรกนะตั้งแต่แรกเล อ่ะกดนิ้วตามไปก่อน เล ซอน ซอน ซอนลา ที ถูกไหมนี่คือประโยคแรกเอาใหม่อีกครั้ง เล ซอน ซอน ซอนลา ที ทีโด ทีลา ทีลา ซอน อ่านี่คือจบ โอ้โห คาบนี้ได้แค่ประโยคเดียวอ่ะได้แค่บรรทัดเดียวอ่ะ อ่ะไม่เป็นไรบรรทัดเดียวก็ได้อ่ะมาเอาใหม่เลกดตามไป พยายามเป่าให้ได้ที่ครูไปแบบช้ามากๆเพราะอยากให้ได้จริงๆ เพราะมันเป็นเพลงสอบเธอไม่มีสิทธิ์ที่จะแบบอาจจะลักไก่จะเป่านู่นเป่านี่ให้มันผิดได้เลยเพราะมันเป็นเพลงสอบไงเลยต้องไปแบบช้ามากๆเอาใหม่ เล ซอน ซอน ซอนลา ที ทีโด ทีลา ทีลา ซอน ได้ไหม อ่าอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งสองสามไป เล ซอน ซอน ซอลลา ที ทีโด ทีลา ทีลา ซอนเป่าตามเป่าตามเอาให้ได้อีกครั้งหนึ่งสองสามไป เล ซอน ซอน ซอลลา ที ทีโด ทีลา ที ลา ซอน ได้ไหม คิดว่าน่าจะชัดพอแล้วนะ อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งหนึ่ง ไอ้ครั้งสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเป่าพร้อมกัน หนึ่งสองสามไป เล ซอน ซอน ซอลลา ที ทีโด ทีลา ที ลา ซอน อ่าเตรียมตัวเป่าพร้อมกัน หนึ่ง หนึ่งสอง กดเลค้างไว้ ป้ายังไม่คาบก็ไปเลยนะครูอ่ะ หนึ่งสอง สาม ไป ได้ไหม อีกครั้งนะหนึ่งสองสามไป อ่าจบ สิบเก้าเลยได้แค่นี้จริงๆโอ้โหบรรทัดเดียวเหลือเชื่อไปเลย อ่าเดี๋ยวขอดูโน้ตอีกนิดนึง ว่าต้นต่อไปเป็นยังไงเดี๋ยวว่าคงจะไม่ต่อแล้วแหละเพราะว่าถึงต่อไปก็คงจะไม่ทันแล้วหมดเวลาแล้ว แล้วก็มันก็จะมีโน้ตเหมือนเดิมมีตัวทีอีกหนึ่งตัวใช่ไหม ที่จะต่อไปกับห้องต่อไปทีโดทีลาทีลาซอน อ่ะโน้ตเหมือนเดิมแต่ว่ามันเปลี่ยนสัดส่วนเดี๋ยวเราค่อยมาต่อเนาะ เดี๋ยวครูจะเป่าให้ฟังนะสองบรรทัดเลย อ่ะนี่คือสองบรรทัด อันนี้คือจบสองบรรทัด แล้วก็บรรทัดต่อไปมันเป่าเหมือนเดิม อ่าเปลี่ยนตัวตอนสุดท้ายตือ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 นิดเดียว เพราะฉะนั้น เดี๋ยวก็ต่อเพิ่ม เดี๋ยวครูค่อยส่งโน้ตลงไปให้เนาะทั้งหมดเลยแล้วใครที่ใครที่จะเป่าก็คือเอาไปลองฝึกเป่าก่อนได้เลย เดี๋ยวจะส่งหน้าหน้ารวมลงไปให้